สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ คุณครูสุภลักษณ์สิทธิธรรมค่ะ วันนี้เราจะเรียนหนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สองเหมือนเดิมนะคะ บทที่สี่ กลัวทำไม เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ เราจะเรียนมาตราตัวสะกด แม่เกิลค่ะ แม่เกิล แม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิล จำไว้นะคะเด็กๆ แม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะคำศัพท์คำที่มีตัวสะกดแม่เกิลนะคะ นักเรียนดูรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งอ่ารูปที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งคำว่า อ้าว อ้าว ออาวออาวไม่โทอ้าว นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ตัวสะกด ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า หนาว หนาว หอ นอ อาวอ หนาว ตัวสะกดคำว่าหนาวนะคะ ก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่า เหว เหว หอ เอ วอ เหว คำว่าเหว ตัวสะกด ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะคำว่า ขาว ขาว ขอ อา วอ ขาว นะคะ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนค่ะคำต่อไปนะคะเด็กๆคำว่า ก้าว ก้าว กอ อาวอ ก้าว ไม่โท ก้าวคำว่าก้าวตัวสะกดนะคะ ก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะ คำต่อไปคำว่า แก้ว แก้ว กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว นะคะ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนวอแหวนนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆคำว่า หิว หิว หอ อิ วอ หิว คำว่าหิว ตัวสะกด ตัววอแหวนนะคะ ต่อไปคำว่า ปลิว ปลิว ปอ ลอ อิ วอ ปลิว ปอ ลอ อิ วอ ปลิว คำว่าปลิว นะคะ ตัวสะกดตัววอแหวนเหมือนกันค่ะ คำต่อไปคำว่า ดาว ดาว ดอ อา วอ ดาว ดอ อา วอ ดาว ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า สาว สาว สอ อา วอ สาว สอ อา วอ สาว คำว่าสาวนะคะ มีตัวสะกดเป็นตัววอแหวนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำแบบทดสอบลงในสมุดกันนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดสมุดเลยนะคะ เขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัด วันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดูคำสั่งค่ะ คำสั่งวันนี้บอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกอมาสิบคำ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกอมาสิบคำนะคะ คำที่มีตัวสะกดแม่เกอนะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดตัววอแหวนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนมาสิบคำนะคะ ใครที่เขียนคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนวาดรูป ตกแต่งระบายสี ให้สวยงามนะคะ งานนี้เก็บคะแนนสิบคะแนนนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูก็ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่เกิลไปนะคะ อ่า ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ